สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่อิ่นอ้อยก็จะพาเพื่อนมาทำหมกหน่อไม้ใส่อกไก่ แล้วก็มีหมูนิดหนึ่งด้วยจ้ะ ก็จะทำแบบง่ายๆ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ไม่มีสูตรตายตัว เพราะว่าพี่อ้อยทำกินเองนะคะ ก็จะมีภาพให้ชมภาพนิ่งก่อนนะคะ นี่ก็จะมีพริกนะคะ พริกนี่เราจะเป็นพริกสวนพริกอะไรก็ได้ขอให้เป็นพริกสำหรับพี่อ้อยนะคะแล้วก็มีตะไคร้แล้วก็ข่าหั่นแว่นมีหอมแดงแล้วก็ใบแมงลักแล้วก็ต้นหอม แค่นี้เองนะคะแล้วก็มีข้าวเบือข้าวเบือแช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง สามสี่ ชั่วโมงก็ได้ค่ะมีหน่อไม้นะคะ ที่ทำเป็นเส้นไว้แล้วคือน้องสาวทำเป็นเส้นไว้ให้แล้วก็มีอกไก่ประมาณหนึ่งอกนี่นะคะแล้วก็มีเนื้อหมูไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่พอดีมันเหลือพี่อ้อยก็เลยมาใส่แล้วก็มีน้ำปลานะคะน้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวแค่นี้นะคะแล้วก็มีน้ำใบยะนาง ตายแล้วพี่อ้อยลืมเอามาเอามาให้เพื่อนดูน้ำใบยะนางในตู้เย็นนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาให้เพื่อนได้ได้ดูด้วยนะก็จะมีน้ำใบยะนางหนึ่งถุงซึ่งซื้อมานะคะเพื่อความสะดวกเพราะพี่อ้อยเลิกงานก็ เอามาจากตลาดซื้อมาเลยนะคะ นี่ก็ เครื่องปรุงพี่อ้อยโขลกใส่กันเรียบร้อยแล้วนะคะก็ พี่ลำบากในการถ่ายถ่ายทำก็เลยจะถ่ายให้ดูว่าตอนนี้พี่อ้อยเอาเนื้อไก่เอา เครื่องลงไปใน ในน้ำน้ำใบยะนางแล้วนะคะแล้วก็มีหน่อไม้ด้วยนะคะนี่นะคะ แล้วก็ผงนัวอะไรพี่อ้อยใส่ไปหมดแล้วนะคะคือตามความชอบมีน้ำปลาร้าใส่ ที่ขาดไม่ได้หมกหน่อไม้ก็คือต้องมีน้ำปลาร้าแล้วก็ผงนัวน้ำปลานี่นะคะ เนี่ยพวกเครื่องหอมเครื่องเครื่องเทศของเขาก็จะมีนั่นแหละค่ะที่พวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนะคะประมาณนั้นตอนนี้พี่อ้อยก็หม้อเดือดได้ที่แล้วนะคะพี่อ้อยก็คนๆให้มันเข้ากันต้องคอยคนอยู่เรื่อยๆเพราะข้าวเบือมันทำให้หม้อไหม้ค่ะ พอคนได้ที่หมูสุกไก่สุกแล้วพี่อ้อยก็จะเติมหอมใบแมงลักแล้วก็ต้นหอมลงไปนะคะ เพื่อความหอมแล้วก็มันจะได้แซ่บๆหอมๆนะคะเพราะว่า อ่าใส่หอมไปเยอะๆนี่มันก็จะหอมนะคะมีปลาร้านัวๆลงไปด้วยนะคะก็จะอร่อยแบบบ้านๆของพี่อ้อยนะคะก็ทำกินง่ายๆทำกินเองนะคะ ก็พอดีได้หน่อไม้มาหนึ่งถุงนะคะน้องสาวแบ่งให้ค่ะ ก็เลยเอามาทำหมกหน่อไม้หมกหม้อเพราะเราอยู่กรุงเทพเพื่อความสะดวกก็ใส่หม้อหมกไปเลยนะคะ นี่พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆน่ากินไหมคะ ก็หอมๆอร่อยสำหรับพี่อ้อย <laughs> แต่คนอื่นอาจจะกินไม่ได้นี่นะคะมีข้าวเหนียวหนึ่งกระติบแล้วก็มีหมกหน่อไม้ก็พอ กินแล้วสำหรับตัวคนเดียวของพี่อ้อยนะคะนึกอยากกินก็ทำกินเก็บง่ายๆค่ะไม่ต้องมีสูตรตายตัวนะคะ อ่าท้ายคลิปแล้วพี่อ้อยต้องขอขอบพระคุณนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจพี่อ้อยด้วยนะคะเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะที่มาคอยรับชมให้กำลังใจค่ะ